สวัสดีค่ะแม่นัทนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพชค่ะ และที่นี่เห็นวิวสวยๆอย่างนี้ เพราะที่นี่คือชุมชนบ้านทับทิมสยาม 05 จังหวัดสระแก้วค่ะ และที่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้แม่นัทไปเที่ยวบ้างไปชมกันเลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าของชุมชนบ้านทับทิมสยาม 05 นะคะ ก็คืออันเนี้ยมีสินค้าเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ โอ้โห อย่างเยอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สินค้าเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นสครับครีมเจลขมิ้นมะขามป้อมค่ะ ค่ะ
อันนี้ขอลองหน่อย
อันนี้ลองได้ค่ะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นใช่ค่ะ
ชุ่มชื้น ทำจากอะไรคะเนี่ย
เป็นสารสกัดจากขมิ้นแล้วก็มะขามป้อมค่ะสกัดเข้าห้องแลบแล้ว
หอมอะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายขวดเท่าไหร่อะ
อันนี้ขายขวดละ159 บาทค่ะ250 ml ค่ะ
กันแดดไหมคะเนี่ย
ไม่กันค่ะแต่อยู่ในห้องแอร์นี่ใช้ดีมากเลยนะคะแล้วหน้าหนาวอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กัน อ๋อทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะแล้วก็มามี
แล้วก็จะมียาหม่องค่ะยาหม่องจะมียาหม่องไทยยาหม่องไทยกับยาหม่องเสลดพังพรค่ะ
ยาหม่อง อ๋อ เสลดพังพร
ยาหม่องไทยนี่จะช่วยในการแก้ปวดเมื่อยค่ะ ส่วนเสลดพังพรจะแก้แมลงสัตว์กัดต่อยค่ะอันนี้ใช่ค่ะใช้ดี
อ๋อ ก็คือเสลดพังพรนี่คู่แข่งกับงูนั่นเอง
ไม่น่าใช่
ใช่จริงๆนะสมัยโบราณคืองูกัดปุ๊บเขาจะเอาเสลดพังพรแปะปั๊บ
ก็ตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำมันไพลกับน้ำมันเหลือง
อันนี้แม่นัทรู้เลยว่าเอาไว้นวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรร้อนหรือสูตรเย็นคะ
สูตรเย็นหมดเลยค่ะที่นี่จะทำเป็นสูตรเย็นค่ะ
อันนี้คือใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้กลางวันอยู่ค่ะต้องรอเย็นก่อนเอาไว้ใช้คืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ
ขอ
เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์สมุนไพรเราสกัดกลิ่นสกัดสีเองค่ะ
โอ้
อันนี้จะเป็นกลิ่นใบเตยค่ะ
กลิ่นไพยังอยู่เลยอ่ะ
จะไม่เหนียวนะคะ
วิ
อันนี้ใบเตยค่ะสกัดสีสกัดกลิ่นเอง
วิกลิ่นดีมากเลยอ่ะเป็น
ค่ะ
แอลกอฮอล์ที่แบบ น่าใช้ที่สุดอ่ะเฮ้ยหอมอ่ะคือแบบมันเป็นแอลกอฮอล์ที่แบบปกติเราจะได้กลิ่นเป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นกลิ่นใบเตยอ่ะอันเท่าไหร่คะ
แอลกอฮอล์ ใช่ 35ค่ะ3อัน100
หูยสินค้าก็เยอะมากเลยนะคะที่นี่มาคือ คุ้มมากเลยอะมา แล้วเป็น
แล้วก็มีสบู่ก็มีนะคะสบู่ที่เนี่ยมี4ชนิดมีอัญชันมีขมิ้นมีไพลมีมะขามแต่ว่าของขายดีมากเลยหนูสั่งของมาไม่ทันตอนนี้จะเหลือแค่ไพลกับขมิ้นค่ะทำไม่ทัน
อืม อันนี้ก็คือแบบไซส์เล็กๆอ่ะน่ารักมากเลยเหมาะสำหรับสวัสดีปีใหม่นะ อันนี้ไซส์แบบว่ามินินะ อันนี้ก็คือใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือ
ค่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เหมาะสำหรับเป็นของสวัสดีปีใหม่มากเลยเราไม่มอบเหล้ากันแล้วนะคะเพราะว่าเหล้าเปลืองค่ะเรามอบแต่ สุขภาพให้เลยดีกว่าค่ะรักเยอะให้อันใหญ่รักน้อยให้อันเล็กค่ะ หรือว่ารักเยอะๆรักน้อยๆก็ให้พร้อมกันก็ได้ค่ะ วันนี้เหมือนมีการสาธิตด้วยนะเนี่ยอันนี้
วันนี้จะมาสาธิตเกี่ยวกับสครับขมิ้นค่ะ
อืมส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
จะมีขมิ้นมีไพลแล้วก็ดินสอพองค่ะส่วนผสมนี้จะได้จากกลุ่มค่ะคือสมาชิกนำขมิ้นนำไพลมาขายค่ะตากแห้ง
ก็คือสมาชิกปลูกเองแล้วก็นำไปตากแดดใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ทางเราก็ส่งโรงพยาบาลและที่มันเหลือค่ะเราก็เลยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะขั้นตอนก็จะมีดังนี้นะคะก็จะมีขมิ้นค่ะ ไพลแล้วก็ดินสอพองบดค่ะ
อืม
ส่วนผสมนะคะขมิ้น100 กรัมค่ะ
อืม
ใส่ไปเลยนะคะ
อันนี้เป็นขมิ้นอะไรอะคะ
อันนี้เป็นขมิ้นชันค่ะ
อืมก็คือ ต้องชันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ขมิ้นก็จะมี2อย่างนะคะมีขมิ้นชันกับขมิ้นอ้อย
อ๋อส่วนที่เอาอันนี้เป็นขมิ้นชันก็คือเอามาพอกใช่ไหม
ถ้า ใช่ค่ะ
ส่วนขมิ้นอ้อยนี่เอาไว้ทานใช่ไหมคะ
อ๋อขมิ้นชันเอาไว้ทานสามารถทานได้ทำอาหารได้ค่ะเป็นยาได้แต่ว่า
อ๋อ อ๋อ แล้วขมิ้นอ้อยล่ะคะ
ขมิ้นอ้อยนี่จะเอาไว้ทำลูกประคบค่ะใช้ภายนอกค่ะอันนี้เป็นไผ่
อ๋อก็คือหั่นหั่นเล็กๆใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ไปตากแห้งก็มาบดอันนี้เป็นไผ่นะคะไผ่นี่จะใช้ส่วนผสม200
หั่น
กรัมค่ะ
อืม
สรรพคุณก็ช่วยรักษาสิวอักเสบอะค่ะ
อืมอย่างนั้นเราต้องโปะโปะไปปุ๊บสิวหายทันที
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณ
อันนี้เป็นดินสอพองนะคะดินสอพองบดก็ซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ
อืม
ช่วยรักษาสิวอักเสบเหมือนกันค่ะ
ค่ะ กลิ่นหอมอ่ะ
เลย ค่ะ
เวลาเอาไปใช้นี่ก็คือผสมน้ำแล้วก็คือ
ใช่ค่ะผสมน้ำแล้วก็ขัดตามผิวได้เลยหรือว่าผสมน้ำผึ้งก็ได้ค่ะผสมน้ำผึ้งหรือว่าครีมอาบน้ำก็ได้ค่ะ
ขัดตามผิวตาม เรียกว่านมสดอะไรอย่างนี้แล้วแต่ชอบแล้วแต่โยเกิร์ตอะไรอย่างนี้แล้วแต่สูตรเลยนะคะใครชอบแบบไหนก็สามารถนำไปผสมได้เลยค่ะอยากได้ผิวนุ่มต้องผสมนมหรือว่าโยเกิร์ตค่ะ
ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากได้ผิวชุ่มชื้นก็ต้องผสมน้ำผึ้งนะคะ
อันนี้สำหรับคนที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าขมิ้นจะช่วยในการ แก้แพ้ แผลอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รักษา อันนี้ขายกระปุกเท่าไหร่อะคะ
กระปุกละ89 บาทค่ะ
89 บาท 90ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ <chuckles> นะคะพอใส่เสร็จแล้วปุ๊บก็จะปิดฝาครอบ
อ๋อได้
กันเวลาหกอะค่ะตอนเปิดฝา
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้
ซื้อมาบ่อยๆก็ได้นะเปิด pre-order ค่ะใครจะซื้อ มา inbox มาเดี๋ยวแม่นัทเอาไปขาย เขาขาย89ใช่ไหมแม่นัทขาย88 บาท กำไรเห็ด นี่เสร็จแล้วนะคะ สครับสูตรสมุนไพรของที่นี่นะคะ ใครอยากมาซื้อและอยากได้อย่างนี้ก็ต้องมาที่นี่นะคะ
ค่ะไม่แพง89 บาท
ไม่แพงนะคะเพราะว่าสมุนไพรเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านในชุมชนปลูกเองตากเองทุกกระบวนการ
ใช่
และนี่ก็คือเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆกันนะคะว่ามีอะไรบ้างไปกันก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
และเราก็มาดูผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมของศูนย์นี้กันนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรอีกบ้าง
ก็จะมีเป็นประเภทของแห้งนะคะ ของแห้งพวกนี้ทุกอย่างเราจะได้จากสมาชิกในกลุ่มเก็บเข้ามาจำหน่ายอยู่ในกลุ่ม เสร็จแล้วเราก็จะทำการแปรรูปโดยการ ทำเป็นผลิตภัณฑ์แห้ง ซึ่งก็จะมีหลายอย่างอย่างเช่น ก็จะตัวนี้ก็จะเป็น ดอกเก๊กฮวย
อ๋อเก๊กฮวยก็แสดงว่าเก๊กฮวยนี่ก็คือมีดอกให้ชมไหมคะตอนนี้
เป็น ตอนนี้กำลังเริ่มออกดอกค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ทุกอย่างตรงนี้จะเป็นออร์แกนิก
อ๋อ
ช่วงนี้กำลังออกดอกค่ะกำลังเริ่มให้ชมได้ แต่ยังไม่บานเต็มที่ค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือดอกเล็กๆอยู่แต่ยังไม่ดอกสีเหลืองอย่างนี้คือใครอยากได้ถ่ายรูปแบบดอกแบบว่าใหญ่ๆดอกแบบว่าทุ่งแบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยต้องมาช่วงเดือนไหนนะคะ
ใช่ค่ะ ปีนี้จะประมาณปีใหม่
ประมาณปีใหม่นะคะ
ปลายธันวาถึงมกราค่ะจะบานพอดี
อ๋อปลายธันวา เราจะได้มาเที่ยวทุ่งเก๊กฮวยนะคะซื้อเก๊กฮวยที่นี่ซื้อลูกพุดกับแม่นัทนะคะถึงจะได้ทำน้ำเก๊กฮวยค่ะ กระเจี๊ยบแดงปกติมันก็ต้องมีกระเจี๊ยบเขียวใช่ไหมคะ
ช่วยลดไขมันลดโลหิต ใช่ค่ะ
มีกระเจี๊ยบแดง
แต่อันนี้เป็นกระเจี๊ยบแดง
อ๋อกระเจี๊ยบแดงสรรพคุณก็คือลดไขมันลดความดันใช่ไหมคะแต่ต้องไม่ใส่น้ำตาลนะคะถ้าใส่น้ำตาลปุ๊บอร่อยเลย
ต่อไปเป็นอัญชันค่ะ
อัญชันอันนี้เป็นทำเป็นแบบชาใช่ไหมคะหรือว่า
แบบชาก็จะมีค่ะ
อ๋อไม่ใช่แบบชาอันนี้คือเหมาะสำหรับเอาไปต้มทำขนมได้ใช่ไหมคะ
ไปต้ม ทำขนมทำน้ำ
ทำเอาสี
ใช่ค่ะ
เอาสีคือ เช่นบัวลอยอย่างนี้เราก็เอาอันเนี้ยไปต้มในน้ำเดือดนะคะเราจะได้สีสินค้าที่นี่ก็คือเป็นของที่กลุ่มทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดเป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เป็นคนจัดทำทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่การปลูก
อ๋อ
การแปรรูปแล้วการนำมาทำผลิตภัณฑ์ทุกอย่างตรงนี้ค่ะ
ใครที่สนใจสินค้านี้ติดต่อทางไหนได้บ้างคะ
ติดต่อทางเพจสยามเฮิร์บหมู่บ้านทับทิมสยาม05ได้เลยค่ะ
หรือว่ามาซื้อที่ หมู่บ้านทับทิมสยาม05ได้เลยค่ะและนี่คือลูกประคบนะคะ แต่นี่เด็ดกว่าลูกประคบนั่นก็คือแน่นๆแม่ประคบนั่นเอง หูใหญ่มากเลย ปกติอะโหไม่ว่าใช้อันเนี้ยก็หายจากโรคแล้วนะแต่ใช้อันเนี้ย หายแน่นอน
หายจากอาการปวด
หายไปจากโรคนี้ค่ะ หลังหักก่อนนะคะ ไม่ว่าซื้ออันนี้กลับบ้านดีกว่าชอบมากอะ ไปก่อนนะคะ แต่นั่นเอง หลังจากที่เราไปช็อปกันมาเรียบร้อยแล้วเพียบ มีอะไรมั่งเนี่ยมี แอลกอฮอล์ มีสบู่เทให้ดูเลยดีกว่ามีประมาณนี้คือแบบซื้อแค่นี้ไงพอตังค์หมดแล้วซื้อจริงนะซื้อกลับบ้านจริงนะจริงๆจะซื้อเยอะกว่านี้ไงแต่รถอะรถเต็มไงเพราะว่าเราเดินทางกันมาหลายคลิปมากแล้วเพราะว่าจะซื้อเหมาไปหมดเนี่ยคือเราจะต้องไล่ทีมงานออกไงแล้วเราก็ขนของกลับหรือเราไล่ทีมงานออกดีแล้วเราขนของกลับ <laughs> แต่ว่าหลังจากเราช็อปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะคะไปกันค่ะ นอกจากมีผลิตภัณฑ์สินค้าสมุนไพรแล้วนะคะแล้วก็มีที่เที่ยวมากมายแล้วนี่คือ แตนแตนอะไรเอ่ย สวนพุทรานั่นเองค่ะไม่ได้สวนพุทราธรรมดานะคะอันนี้เป็นสวนพุทราอะไรคะ
สวนพุทรานมสดครับสวนลุงประทีปครับบ้านทับทิมสยาม05ครับผม
ทำไมเขาถึงเรียกพุทรานมสดวันนี้มีเฉลยค่ะ
ครับก็ทำไมถึงเรียกว่าพุทรานมสดนั่นแหละครับก็คือการดูแลอีกหนึ่งวิธีที่มันสำคัญของการปลูกพุทราเนี่ยคือการฉีดนมการราดนมครับบำรุงต้นบำรุงผลให้พุทราครับ
อ๋อ รสชาติเขาก็จะแบบหวานๆใช่ไหมกินรสชาติมันเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวลองชิมได้เลยครับ
ได้เลยเดี๋ยวเก็บปกติอ่ะเขาจะมีการจำหน่ายยังไงนะคะ
ก็อย่าง ทางสวนทางไร่อย่างเงี้ย ก็จะมีขายกิโลกรัมละ35 บาท ครับ3 กิโลก็100 บาทครับตอนนี้
อ๋อสำหรับคนที่มาเที่ยวนะคะสามารถจอดรถแวะตรงสวนนะคะแล้วก็สั่งได้เลยค่ะแต่ทางสวนไม่อนุญาตให้เข้ามานะคะเพราะว่ากลัวเป็นแบบแม่นัดไงเด็ดเด็ดเด็ดกินหมดเลยไงไม่ต้องถ่ายกันพอดี ก็คือสามารถแบบว่าซื้อข้างหน้าแล้วเอามาถ่ายรูปข้างในได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้อนุญาตให้แบบมาเด็ดทีละลูกแล้วชิมชิมอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยเปิดแล้วสวนพังค่ะ
<laughs>
เราไปชมกันค่ะ
ครับครับ
โอ้ยสดชื่นมากเลย วิวที่นี่สวยมากเลย แล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อคะ
จุดต่อไปเราจะไปชมโค้งมหัศจรรย์ค่ะ
โอ้มันมหัศจรรย์ตรงไหนเอ่ย
ปกติต้นสมพงมันจะเกิดอยู่ในป่า มันจะมีลักษณะของขึ้นเป็นต้นตรงๆ แต่ต้นที่โค้งตรงนี้มันจะโค้งรับกับทางโค้งอะค่ะ มันจะมีลักษณะเป็นรูปตัวยู
อ๋อต้นไม้ขึ้นมาปุ๊บโค้งปุ๊บ
ใช่ค่ะ
โอเค <laughs> จะโค้งสมมติว่าโค้งไปอย่างนี้ต้นไม้ก็จะโค้งอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่
มันมีเด่นอยู่ต้นเดียวค่ะที่โค้งรับกับ
อ๋อมีเด่นอยู่ต้นเดียวไม่มีเพื่อนด้วยนะแปลกเนาะสังเกตนะคะว่าที่เนี่ยมีแบบภูเขา
วิว ภูเขา
แล้วก็ตอนนี้ก็คือลมเย็นมากเลยแล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวอากาศต้องดีมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงแม่นั้นมาเดือนพฤศจิกานะคะ แม่นะว่าเดือนธันวาเนี่ยอากาศดีมากเลยนะ และที่นี่ก็เป็นที่สุดท้ายสำหรับการมาเที่ยวชุมชนบ้านทับทิมสยาม05แล้วนะคะ วันนี้แม่นัทมีความสุขมากเลย เพราะได้เที่ยวธรรมชาติดูวิว และได้ซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ทำจากสมุนไพรกลับบ้านด้วยนะคะ และที่สำคัญ ได้ชิมพุทรานมสดสดๆกันจากสวนเลยค่ะ และนี่ใครอยากมาเที่ยวแบบแม่นัทก็ ที่อยู่ตามนี้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วแม่นัทก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนด้วยนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้แม่นัทในครั้งนี้ด้วยค่ะ และอย่าลืมติดตามชมแม่นัทในช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพช.ว่าแม่นัทจะพาไปเที่ยวชุมชนไหนทำกิจกรรมใด อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้แม่นัทลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ